สวัสดีสวัสดี ตอนเย็นๆค่ำๆ 20:25 น.หลายคนอยากดู หลายคนอยากให้มาอัปเดต น้องโมไอ้โมบักโม ได้ชื่อใหม่แล้วครับ เจ้านะโม ขอให้ร่างกายแข็งแรงวันนี้ ป้อนยาป้อนอาหาร กิจวัตรก็คือป้อนอาหารครับ ต้องป้อนสักก้อนนะ แทบ ไงแล้วเป็นผู้บ่าวแล้วใส่พ่อป้อน อยู่ตลอดบ่ได้ มาลาต้องกินเองต่อไป มือนี้ป้อนเป็นมือสุดท้ายได้ มาลาหายแล้ว ใกล้หายแล้วครับ ป้อนเป็นวันสุดท้าย วันนี้ ป้อนอาหารเสร็จก็กินยาครับ กินยา ยาฆ่าเชื้อ แล้วก็ พ่นยาด้วย ต่อไปบอกหลานกินเองเข้าใจบ่ครับ ไงเป็นผู้บ่าวหรือให้พ่อป้อนอยู่ เอ๊ะ บ่อายเขาบ่บ่อายเขาบ่นี่ บ่อายเขาบ่ ให้พ่อป้อนอยู่หายแล้วครับ เนี่ยเป็นเชื้อราเชื้อรานี่ ขนเพิ่งขึ้นแล้วขนขึ้นแซมแล้ว ขนขึ้นแซมแล้ว ใกล้จะหายแล้วครับไม่ลาม เป็นที่อื่น ก็ เป็นหนุ่มแล้ว กิน เดี๋ยวก่อน ให้กินเองไม่กินครับ ต้องป้อนอาหารเหลว ยามเนอะยามเนอะ ดูแลกันไป คุณดูแลกันไปเมตตา ซึ่งกันและกัน ทุกชีวิตล้วนแล้วแต่มีคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อย ไม่ว่าจะเป็น สัตว์ชนิดไหนก็ตาม ล้วนแล้วแต่มีคุณค่าของเขา เมตตาซึ่งกันและกัน เขามาให้เราดูแล เขาเคยดูแลเราหลายภพหลายชาติอาจเป็นไปได้ ไม่งั้นเขาก็ไม่มา แต่ว่าดูแลนานไปหน่อยก้อนทองเนี่ย บ่ไหวบ่ไหววะ บ่ไหวแล้ว พี่จีวรคิดถึงแล้ว3 วันดี4 วันเป็นต่อไป ห้ามเป็นอีก นะเจ้านะโม เจ้านะโมครับตั้งชื่อใหม่แล้วเจ้านะโม ไม่ใช่ว่าตั้งเองนะ ทั่วประเทศเลยตั้งให้ 5,000 กว่าคอมเมนต์เมื่อวานโอ้โหอย่างถล่มทลาย ชื่อนะโม ชื่อนะโม 5,000 กว่าคอมเมนต์ ลงประชามติตั้งชื่อนะโมครับแทนก้อนทอง แทนก้อนทอง ขอให้ คำว่านะโมก็คือ เป็น ศัพท์ที่ดีมากๆเลย ขอนอบน้อม นะโม ขอนอบน้อมแด่องค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อไปจะนอบน้อมทุกสิ่งทุกอย่างครับ หายป่วยหายเจ็บหายไข้ เป็นผู้บ่าวแล้ว ดื้อแล้วยังเสียพ่อป้อนเขาอีกอยู่ มืออื่นกินเองเข้าใจบ่ครับ257 ท่านเข้ามาดูเข้ามาชมขอบคุณมากมายที่รักเมตตาก้อนทอง น้องก้อนทองนี่มีแต่คนรักนะมีแต่คนรักมากๆเลย ขนาดแค่ตั้งชื่อให้ แค่โบทชื่อ 5,000 กว่าคอมเมนต์ 6,000 กว่าคอมเมนต์แล้ววันนี้ มีแต่ลงประชามติให้ชื่อนะโม มีแต่คนรักครับ กินดีๆเห็นไหมเนี่ย กินข้าวเสร็จก็ กินยาครับ พ่อหลอกบักหลาพอแล้ว ที่อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว ขอบคุณที่รักเมตตาเจ้าก้อนทองก้อนทองเป็นอะไรที่ เป็นตาเลี้ยโตนเป็นตาสงสาร สงสารทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในก้อนทองหมด โรคไต โรค เลือดจางเลือดโลหิตจาง แล้วก็ แผลในช่องปากด้วย แผลอักเสบในช่องปาก ทีนี้ก็เป็นเชื้อรา เป็นเชื้อราด้วย เป็นอะไรอีก เมื่อ อาทิตย์ก่อนเป็นฮิสโตกอีก ที่สำคัญเป็นซับจางอีก <laughs> ก้อนทองเอ้ยก้อนทองก็เป็นซับจาง กินอีกละน้อยนึง ดูแลกันไปในเมื่อเขายังมีชีวิตอยู่เราต้องดูแลเขาให้เต็มที่ ถ้า เราไม่ดูแลเขา เราก็เป็นคนใจร้าย เป็นคนไม่มีเมตตา ดูแลให้เต็มที่ สักวันหนึ่งก้อนทองจะมาดูแลหลวงตาแน่นอน ไม่ใช่ก้อนทองนะโม สักวันหนึ่งนะโมก็จะมาช่วยดูแลหลวงตา จริงๆเดี๋ยวเขาจะมอบโชคใหญ่ให้แน่นอนถ้าเราทำเต็มที่แล้ว เจ้านะโมก็จะมอบโชคใหญ่ให้ นั่นคือเขามาดูแล นั่นคือเขามาดูแล กินน้อยเดียวอะไรกินเยอะแล้ว ก็เขา กลางคืนนี่ให้เขาอยู่ในกุฏิ กับนำโชค กลางวันให้เขาไปอยู่ข้างนอกไปนอนดูนก อยู่กรงใหญ่ข้างนอกครับ เป็นอย่างนั้น พอแล้วหลายแล้วเนี่ยหมดแล้วเด็ก ให้คนเด็กน้อยว่ากินเขาไปเหี้ย ป้อนไปด้วยบ่นไปด้วยจมไปด้วย เสร็จแล้วกินแล้วเดี๋ยวกินยาซะก่อน กินยาซะก่อนกินยาเสร็จก็ จะเนี่ย ตอนนี้ใช้ ตามที่หมอสั่งอยู่ตามที่หมอให้มา ก็คือเป็นยาพ่นเชื้อราตัวนี้ ยาพ่นเชื้อราตัวนี้แล้วก็แชมพูอาบน้ำ ด้วย ก้อนทองครับ เนี่ยก้อนทองรูปหล่อ ลูกชายลูกชายหลวงตา ลูกชาย หัวแก้วหัวแหวน หัวแก้วหลังแหวนหลังแหวนนี่มัน <laughs> หล่าเอ้ยมันได้สิหายเนาะเว้ย เนี่ย ขนเริ่มขึ้นแล้วขนขึ้นแซมแซมแล้วขนเริ่มหนาแล้วช่วงที่เป็น เชื้อราเนี่ย ตรงที่เป็นเชื้อราขนเริ่มขึ้นแล้ว ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งประมาณอีกอาทิตย์หนึ่ง หายดีแน่นอน หายดีก็จะไปอยู่กับ เฮียจีวอน ใช้เนี่ยป่อนยาอยู่ใส่นอน บาลาอยู่นี่เด้อพอไปหาเนี่ยป่อนยาแล้วพ่อไป มา ไปกินยาซะก่อน มา มานี่ กินหญ้าสักกัน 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 แล้วพอไปเลย ยาฆ่าเชื้อก็จะเป็นตัวนี้ของคุณหมอให้มา เนี่ย ยาดีทั้งนั้นเลย1 cc 1 cc ก็จะประมาณนี้ โอเคเนี่ยกินยาแล้ว กินน้ำอุ่นลงไป น้ำอุ่นลงไป ล้างปาก น้ำก็ป้อนเอง คุณตาป้อนเองน้ำ ป้อนน้ำตลอดเลย ฮะ น้ำที่เรา เหี่ยวมาแล้ว รูปหล่อแล้ววะ รูปหล่อแล้ววะ ก็ตอนเช้าก็จะเช็ดตัวให้ ตอนเช้าเช็ดตัวให้ นี่ ตัวนี้ ก็จะพ่นให้เขา ก็จะพ่นปิดตาก่อนหน่อยหนึ่ง พ่นให้เขาครับ ดีแล้วดีแล้ว แล้วก็พ่นตรงที่เป็น หายแล้วใบหูก็หายแล้วเห็นไหมใบหูก็หายแล้ว เสริมอีกหน่อยนึง หูก็หาย เป่าด้วยจมคาถาด้วยโอ้มลุกกุยมลุกกุยเพียงหาย วนคาถาด้วย คาถาด้วยโอ้มลุกกุยมลุกกุยเพียงหาย <laughs> ก่อนทองเอ้ยอยู่กับแมวเริ่มเป็นใหญ่แล้วเริ่มเป็นนั่นเป็นนี่แล้ว นี่นะ อ้วนนะอ้วนว่ะ อ้วนแล้วคนเขารักทั่วประเทศเลยนะน้องก้อนทองเนี่ย ไอ้เจ้านะโมเรียก คุณแต่ชื่อเก่า เจ้านะโม ชื่อใหม่แล้วครับน้องนะโม น้องนะโมครับ เนี่ย น้องนะโมหาย วันหายคืนหายครับ ต้องหายบักลาต้องหายฝ่าหาย จะได้ไปนั่งสมาธิกับ ไอจีวอน ไอจีวอนถามหรือถามอีกอยู่ ไอจีวอน เดี๋ยวไปนั่งสมาธิกับเฮียจีวอนเนาะ ให้เฝ้าหายเฝ้าเศร้าเข้าใจบ่ เข้าใจบ่ครับ หูก็สะอาด เนี่ย หูก็สะอาดหูไม่มีเชื้อราครับ ขอบคุณมากมาย334ท่าน เนี่ย คนเขาเมตตาคนเขารักเจ้านะโมมากเลย เวลาไลฟ์สดนี่ คนเข้ามาดูเยอะมากๆเวลาไลฟ์สด เพราะว่ามีแต่คนรักคนเมตตาเจ้านะโม เจ้านะโมเอ็นดู เวลานั่งสมาธินี่นั่งนิ่งนิ่งสุดยอดเลยนะเจ้านะโมเนี่ย เก่งมากๆเลย แมวผู้มีบุญแต่ว่า มากับโรคภัยไข้เจ็บ วันแรกที่มานี่หายใจรวยรินรวยริน จะไปแหล่ไม่ไปแหล่ ก็ วันแรกเอามาวันที่3จำได้เลยวันที่3สิงหาคม โยมพี่ชายคนพิการ ได้นำมาจาก หน้าวัดบ้านโคกสาร ข้างถนน ได้นำ มาถึงประมาณทุ่มหนึ่ง มาถึงประมาณทุ่มหนึ่ง มาขอความช่วยเหลือหลวงตาช่วยหน่อยพระอาจารย์ซอยแน่ซอยแมวตัวนี้แน่ แมวถือรถเฉียว เดินไม่ได้หายใจรวยรินรวยริน ไม่รู้จะช่วยยังไงทุ่มหนึ่ง ก็บนไปยกหนึ่งเทศนาให้พี่ชายคนพิการ ฟัง หนึ่งกัน เรื่องการ ช่วยแมว เราเมตตาได้แต่ว่าจะเอาแมวเนี่ยไปให้คนอื่นทุกข์ยากไม่ได้ เมตตาให้มีขีดจำกัด แต่ว่าเราพูดอยู่แต่ว่าเราก็ต้องช่วย เพราะว่า เราได้เห็นกับตาแล้วเขาอยู่ตรงหน้าเรา ถ้าเราจะ ไม่ช่วยเขา ถ้าเราจะไม่ช่วยเขามันก็ไม่ได้เพราะว่าเราเห็นอยู่ซึ่งหน้าแล้ว เหมือนตำรวจ เขาเห็นคนทำผิดซึ่งหน้า ถ้าเขาไม่จับก็ไม่ได้มันเป็นอย่างนั้น นี่เหมือนกันเราเหมือนกันเห็นน้องก้อนทองเขาหายใจพะแงบพะแงบอยู่ เจ้านะโมหายใจพะแงบพะแงบอยู่วันแรก ถ้าไม่ช่วยเขาเราก็เป็นคนไร้ซึ่งเมตตาไม่ได้ ก็ต้องช่วยก็ต้องเสี่ยงดวงเอาเขามาไว้ที่ ข้างกุฏิใส่ตะกร้าไว้ข้างกุฏิตื่นเช้ามาถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ก็จะพาเขาไปหาหมอ แต่ ถ้าเขาไม่มีชีวิตอยู่ก็แล้วแต่เวรแต่กรรมเขา ตื่นเช้ามาเขาก็ยังหายใจพะแงบพะแงบอยู่เหมือนกันเหมือนเดิม ก็ได้ป้อนน้ำป้อนอะไร ทีนี้ก็ให้ หลวงพ่อ หลวงปู่พาไปหาหมอ มุกดาหาร หมอให้นำกลับคืนมา หมอเขาว่าไม่มีใครดูแลไม่มีใคร คอย support ไม่มีใครดูแล ก็ได้นำมาคืน เอากลูโคสด้วยแล้วก็ให้หมอเขาเอ็กซเรย์ดูก็ไม่เป็นไร แล้วก็แต่ว่าเขาขาดภาวะขาดน้ำโดยเฉียบพลัน โลหิตจางด้วย นำยามาแล้วก็เอากลูโคสเอาอะไรมาป้อนตั้งแต่ครั้งแรกที่มาถึง1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มป้อนหมดเลย1 ชั่วโมงกว่าก็ป้อนน้ำ1 ชั่วโมงกว่าก็ป้อนน้ำตลอดทั้งคืนตลอดระยะเวลา1 อาทิตย์นี่ป้อนน้ำป้อนกลูโคสเขาตลอดเลยยังไม่ทันได้ป้อนอาหารนะ เขากินอาหารยังไม่ได้จากที่เขากลืนไม่ได้นี่ ค่อยกลืนทีละนิดทีละนิดทีละนิดซึมซับเข้าไปซึมซับเข้าไป จนเขาลืมตาได้จนร้องได้เนี่ยนี่คือเจ้า แต่ครั้งแรกเลย ถามว่าทำไมต้องช่วย เขาอยู่ตรงหน้าเราเขาอยู่ตรงหน้าเราถ้าเราจะปล่อยให้เขาเสียชีวิตนี่ เรานี่เป็นไม่ต้องถึงขนาดเป็นคนหรอกเราห่มเหลือง เราเป็นพระถ้าเราปล่อยให้สัตว์เสียชีวิตต่อหน้าเรานี่ เราเป็นคนไร้ซึ่งเมตตา เราไม่สามารถที่จะทำคุณงามความดีได้เลย ไม่สามารถที่จะปฏิบัติธรรมให้บรรลุถึงเป้าหมายได้เลยถ้าเราขาดซึ่งเมตตา เป็นอย่างนั้น มันทำใจไม่ได้เวลาเรานั่งถ้าเราปล่อยให้เขาเสียชีวิต โดยที่เราไม่ช่วยเลยนี่ เวลาเรานั่งสมาธินี่ภาพมันจะนึก อยู่ ในจิตของเราตลอดเลย ทำให้เราไม่เป็นสมาธิเลยมันเป็นอย่างนั้นผลของมัน เพราะฉะนั้นต้องช่วยตั้งแต่นั้นมาเนี่ยตลอดเลย หมดเงินเพราะเจ้านะโมนี่ โอ้ 30,000 40,000 เลยนะตั้งแต่ที่ผ่านมานี่ เงินมาจากไหนก็เงินเฮียจีวรทั้งนั้นเลย เงินทุนเฮียจีวรทั้งนั้นรักษาน้อง แมวที่อยู่ในวัดเนี่ยแมวที่อยู่ในวัดทุกตัว พาไปทำวัคซีนพาไปตรวจสุขภาพพาไป รักษา ไม่เคยปริปาก ตั้งกระทู้บริจาคเลย เพราะว่าเฮียจีวรเขามีทุน เฮียจีวรนี่ ญาติโยม FC เฮียจีวรมาอุ้มเฮียจีวรทุกวัน เขาใส่กระเป๋าเอาสตางค์ใส่กระเป๋าให้เฮียจีวรนั่นแหละเป็นทุนของเขา แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ได้มาจาก การลงรูปการลงคลิปใน Facebook เนี่ยในเพจเนี่ย ทุกคนช่วยกันสนับสนุนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกัน ดันโพสต์นี่ ให้มียอดวิวนี่ นั่นแหละเป็นอีกส่วนหนึ่งในการรักษา เพราะว่าทาง Facebook เขาจะให้เหรียญมาก็เป็นทุนในการรักษาหมาแมวที่อยู่ในวัด เป็นอย่างนั้น แล้วก็ซื้ออาหารให้แมวจรด้วย หลายอย่างส่งอาหารให้แมวจรด้วยนั่นแหละเป็นทุนของเฮียจีวร เพราะฉะนั้นขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนเพจเฮียจีวรเสมอต้นเสมอปลายมาขอบคุณที่รักเมตตาเจ้านะโม ขอบคุณที่รักเมตตาเฮียจีวรเจ้าสบงแล้วก็เจ้านำโชค ขอบคุณมากมายจริงๆเลย ถ้าไม่มีทุกคนคอยสนับสนุนคอยกดไลค์กดแชร์การกดไลค์กดแชร์การคอมเมนต์ การมีปฏิสัมพันธ์ มีความหมายทั้งนั้นเลยมีความหมายกับเด็กๆมีความหมายกับเจ้า นะโมมีความหมายกับเฮียจีวรมีความหมายกับการส่งอาหารไปให้แมวจรทั่วประเทศครั้งต่อๆไป มีความหมาย เพราะฉะนั้นขอบคุณมากมายครับผม ขอบคุณมากมายครับผม หายไวๆเด้อหายไวๆสาธุสาธุ เจ้านะโมหายครับหายครับ กินอิ่มแล้ว นั่งฟังพ่อพูด เวลานั่งฟัง หลวงตาบอกบ่ นั่งฟังหลวงตาบอกบ่วะ บักนี้เบิ่งหน้าตามัน นั่งฟัง หลวงตาเว้าที่ ก็เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หาย กับเจ้านะโม ได้ชื่อใหม่แล้วเจ้านะโม ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ขออภัยเพราะว่า อ่านไม่ได้ไม่ได้เอาแว่นตามา พอแล้วเนาะขอบคุณครับขอลาก่อนขอลาก่อนขอบคุณที่รักเมตตาครับผมขอบคุณที่เอ็นดูผมครับขอบคุณที่คอยสนับสนุนผมขอบคุณที่ตั้งชื่อใหม่ให้ผมว่านะโมครับผม ไป โชคเอาน้องไปเร็ว เจ้านำโชคครับโน้นเจ้านำโชค ลงไลค์ก่อนนะสาธุ นำโชคโชคนำโชคก็ ใกล้หายแล้วเกือบหายเดี๋ยวให้ดูนำโชค โชค ไม่มีแล้วเห็นไหมขนขึ้นหมดแล้วเนี่ย ขนขึ้นแล้วเห็นไหม ทีแรกเป็นในหูนี่ขนขึ้นแล้ว เริ่มจะหายพร้อมกันแล้วนำโชค นี่ ดื้อโอ้มันดื้อ คางก็เป็นแผลแต่ว่าก็หายแล้ว ตัวมันดื้อ นำโชค เบิ่งน้องเด้อพอไปก่อนได้ใจบอกครับ อยู่นี่แหละหายสักกัน ให้ไปอยู่ห้องแอร์กับอ้าย ใจบอก